สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ ห้าราศีแค้นฝังลึกแค้นฝังหุ่นใครทำให้เจ็บบอกเลยไม่มีวันลืม ราศีที่แค้นฝังหุ่นบุคคลที่เกิดในราศีเหล่านี้มักจะเก็บความแค้นไว้ในใจนานๆ เพราะพวกเขาเป็นคนรู้สึกอะไรแรงมากๆทั้งรัก และแค้นพอใครทำให้โกรธเมื่อไหร่รับรองว่าจะไม่ลืมแน่นอนมาดูกันว่าทั้งห้าราศีเหล่านี้มีใครบ้างราศีกรกฎชาวราศีกรกฎเป็นคนที่อ่อนไหวมากมักเก็บความรู้สึกทุกอย่างไว้ในใจพอเจอเรื่องไม่ดีเข้ามาทีไรก็จะเก็บไปคิดนานมากจนบางทีอาจจะปล่อยวางไม่ได้เลย โดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่สนิทกันทำให้เสียใจบอกเลยจำไม่ลืมราศีสิงห์ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์เป็นคนที่มีมั่นใจในตนเองสูง และยึดมั่นในความคิดของตนเองเมื่อรู้สึกว่าถูกทรยศหักหลังก็จะรู้สึกเสียใจโกรธแค้นนานมากและยากที่จะให้อภัย ราศีกันชาวราศีกันเป็นคนคิดมากคิดเยอะคิดทุกเรื่องพอใครทำอะไรให้รู้สึกก็จะเก็บไปคิดวนไปวนมาแม้จะไม่แสดงออกแต่จริงๆแล้วชาวราศีกัน อาจจะรู้สึกไม่ดีกับคนคนนั้นไปนานเลยทีเดียวราศีพิจิกบอกเลยว่า ใครทำให้ชาวราศีพิโจกรรับรองว่าจะจำไปจนตาย เพราะเขาจะเก็บความแค้นไว้ในใจแล้วก็รอโอกาสที่จะเอาคืนเสมอ และก็เป็นเรื่องยากที่จะให้อภัยราศีมังกรชาวราศีมังกรเป็นคนเงียบเงียบขรึมขรึมไม่ค่อยแสดงออกแต่จริงๆแล้วพวกเขาเป็นคนละเอียดอ่อนมาก ถ้ามีใครทำให้โกรธก็จะจำไม่ลืมเลยแล้วก็จะไม่ค่อยอยากยุ่งด้วยอีกต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้วมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ